อ๋อครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกเขยยวนครับผม ลูกเขยยวน วันนี้มา
ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ
ขุดเห็ดครับผม นี่
ไม่อยากขุดเลย
ขุดเองนักเลงพอครับผม
ไม่อยากขุดเลย
นี่ หัวเห็ดแต่มันหัวใหญ่แล้วแหละ ผมเจอตั้งแต่เมื่อวาน ผมลุ้นแจ๊ดว่ามันจะอยู่หรือเปล่ายังอยู่ครับผม ไม่มีใครเข้า อยู่ข้างทางนี่ ดินแตกนี่ ดินแตกนี่ ทั้งนั้นเลยนี่ ก็อยากเอาไว้นะครับแต่มันเอาไว้ไม่ได้จริงๆ โอ้เมื่อวานเขาขุดกันโห หมดเลยเมื่อวานอะขุดกันเลี่ยมเลยครับหัวยังเล็กกว่านี้ที่เขาขุดกัน เดี๋ยวไล่จิ้มเลยครับ ดอกมันไม่ค่อยสวยนะก็เลยไม่อยากถ่ายเยอะ ก็อยู่จิ้มนะครับ ไปเสียเวลามีหลายโคกครับผม ไล่ขุดให้หมดครับตรงนี้มีซี่โคกอะ <laughs> ไป นี่ครับ เห็ดมันต้องเจอแบบนี้ครับนี่ถึงจะน่าจิ้ม จิ้มเลยครับ เจอดอกอย่างนี้ถึงจะน่าจิ้มครับผม โอ้โห งัดปวกหมด พอเอาคืน <laughs> ตกคืนไป ดอกนี้อย่าน่าจิ้มครับผม ไป นะครับ
แกะแล้ว
มันเป็นเห็ดอย่างเงี้ย โผล่ขึ้นมาแล้วนี่ แต่ก็ไม่ค่อยอยากขุดเท่าไหร่แต่ต้องเอามันอยู่ข้างทาง กระรอกมันกินด้วย กระรอกมันชอบแทะหัวครับผม มาจิ้มดูนะครับ เดี๋ยวจิ้มให้ดูดอกก่อนดอกเนี่ย จะล้างอะไรพี่ อ่ะแสดงหาย โอ้โหดอกใหญ่แล้วนี่ นี่ครับ ไว้นิ่มยังล่ะนอนกินไปแล้ว
ว่านอนมันก็กินนะ
นอนกินไปแล้วนิ่มขนาดนี้ จิ้มเอาที่โพก่อนแล้วกัน
ไหนกินตรงไหนก็โดน
เต็มโคกมันนะตรงนี้นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวไล่จิ้มครับ
กินแล้วใส่ถุงนะ ไปกองไว้ไม่ไหว
เดี๋ยวลง ต้องใส่ถุงมือไว้รูดดิน
ไม่เห็น กดไว้
มีไหมฝั่งนู้น
นี่ พอพูดกดไว้ตรงนี้ ดูสิ
ดอกเห็ด มันขึ้นรอบต่อไม้นี่แหละครับ
ดอกนี้มันก็จิ้มได้นะ ดำ
หัวมันหุ้มแล้ว แดงนึกว่าดอกเล็กไม่ได้ หัวมันหุ้มไปแล้ว
โอ้
ดอกมันสวยนะ มันหุ้มแล้วครับ แต่มันแค่ยังไม่พ้นดิน แต่ถ้าจิ้มนะก็คือต้องจิ้ม ไม่งั้นจิ้มไปนิดเดียวแล้วพวกมาเห็นรอยจิ้มนี่เรียบร้อย กวาดแน่
ได้ถ่าย
ใช่
แผง
นี่ครับดู ดอกสวยนะเนี่ย
ดอก 5 ดอก แผง
กวาดรอบโคก ดอกมันสวยนะ โอ้ย ขอโทษทีเห็ดปลวกน้อย
อยู่ข้างบนนั่นแหละ
อยู่โคนสแกน ดอกโผล่แล้วงามๆไป นี่ครับผมขอพื้นที่ระบายนิดนึงครับผมเนี่ยโคกเนี่ยผมมาไม่ทันผมมาเห็นเขากำลังจิ้มอยู่ครึ่งโคก นี่ดูสภาพจิ้มนี่ครับ ดู ให้ดูปวกนี่ ดูจิ้มสภาพเนี้ย อันเนี้ยมันอาจจะไม่ถึงขนาดนี้ครับ หมามันอาจจะมาคุยซ้ำแต่โหตอนผมมาเห็นเขาขุดโอ้โห เขาแบบทากขุดหาขุดหาขุดหาเลยครับทั้งที่เห็ดมันโผล่แล้วนะ นี่ผมจะให้ดูเห็ดมันโผล่ยังไง ตอนที่ผมมาดูอ่ะเนี่ยเห็ดมันโผล่ดอกอย่างเงี้ย เนี่ย เห็ดมันโผล่ดอกนี้แล้วเนี่ย พ้นดินดอกอย่างเงี้ย เนี่ยเห็ดมันโผล่อย่างเงี้ยเขายังทากหาเนี่ย เห็ดมันโผล่ดอกอย่างเงี้ย เขายังทากหากันอีกอะ โผล่ ข้างใน ข้างในนั้นอีกกระจุกหนึ่ง เห็ดมันโผล่กันขนาดนี้เขายังจะขุดทากหากันอะ ผมนี่แบบโผล่เซ็งเลย ดูดิ อันนี้หมาน่าจะมาคุยซ้ำ เนี่ยดูดิปวกเห็ดอีกต้องเท่าไหร่ที่ยังไม่ขึ้นเนี่ย เสียโคกครับผม
ที่มาที่พูดอันนี้เหรอ
นี่แหละหมาไม่ทันเขา รถเสียไปเปลี่ยนรถมาไม่ทันมาถึงเขาจิ้มขุดไปครึ่งโคกแล้วไม่ได้จิ้มได้ขุดด้วย เนี่ยเขาขุดอย่างนี้สมมติเห็ดมันขึ้นตรงนี้ใช่ไหมเขาก็จะขุดถาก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 ไว้อย่างเงี้ย
เดินออกมา
นั่นรากไม้
ตีน
ตีนมันทั้งนั้นนะตีนเห็ดทั้งนั้นนะ
นั่นนั่นน่ะ นั่น
ไม่ใช่รากไม้ ไม่ต้องหาเราตรงนี้หาเนี่ยเพราะ หาชายอย่างนี้ดีกว่าเพราะเนี่ยเห็ดมันขึ้นไปยันเนินเนอะหนูว่า เอา จิ้มเลยเพราะ ระบายครับ <laughs> ระบายหน่อยอะไร
เฮ้ยพวกนั้นมาขึ้นยัง
ไม่ดู ไม่ขึ้น
พวกธรรมตานะ
เมื่อเย็นอะยังไม่โผล่ ไม่ใช่เมื่อเย็นนี่เมื่อตอนเช้าที่หนุ่มมาดูอะหลังจากไปกระถินมา เนี่ยถ้าเห็นมันโผล่อย่างเงี้ยแล้ว มันน่าจิ้ม น่าจิ้มสุดๆเสียโคกไปเลยครับบอกเลย ดูเห็ดโผล่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เห็ดมันโผล่อย่างเงี้ยมัน เห็ดมันโผล่อย่างเงี้ยมันไม่ต้องขุดแล้ว เนี่ยเห็ดมันโผล่อย่างเงี้ยไม่ต้องขุดแล้ว นี่เล่นขุดถากหาโอ้โห
อยากได้เมียแต่
ไป
ตา
ไม่รู้
ก็ลอกดงเนี่ย
นะถ้า ถากหาเนี่ยโอ้โหถากหาก็ใช้ว่าจะแบบ ถากแค่ผิวก็พอแล้วนี่แม่งถากยันปวกโอ้โห ระบายเลย <laughs> ระบายเยอะๆแย่หนูมาเห็นแล้วโอ้โหแบบเขาขุดปวกง่ายไปแล้วอะหนูเห็นนะ แล้วก็ขุดถาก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  เนี่ย เห็ดมันโผล่แล้วมันไม่สมควรขุดขนาดนั้น
นะครับ
ดอก มันยาวนี่แหละนะว่า โอ้ยเดี๋ยวโดนหัวเห็ด เห็ดดอกสวยๆตรงนี้ อันนี้ดอกสวย
โอ้แนว เอาสั่งนั้น
อันนี้เดี๋ยวแยกถุงไปก็ได้ใส่รวมไปก็ได้เห็ดมันจี่อยู่แล้ว เนี่ยคนนี้จิ้มถึงปวก แต่เขยยวนนี้จิ้มไม่เคยถึงปวก <laughs> จิ้มตัดราก
อยู่ที่ตัดตีนหมด
ตัดตีนตัดตีน เอาอยู่ในดินก็มีนี่ ในดินโดนตัดขาดครึ่งหมด ขอระบายหน่อย เดี๋ยวถ่ายรูปประจานซะนี่ ขุดเห็ดอย่างนี้มันมีอีกชุดหนึ่งครับ ที่แบบโหผมไม่อยากถ่ายดูเลยแบบ มันคิดว่า ขุดปลูกผักอะครับ <laughs> ถากแบบพรวนขึ้นมาพรวนดินขึ้นมาปลวกเปลือกนี่ไม่ต้องเหลือเลยครับ แต่อันนี้ก็นี่คือมันเป็นจอมปลวกครับเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นจอมปลวก ดินมันจะขึ้นมาอยู่ประมาณช่วงเนี้ย ดินมันจะขึ้นมา ขุดเอาสักหมดเลยหมดจอมปลวกลองเหยียบเห็นนะพ่อ แถวตีนเพราะช่วงนั้นมันต้องมี เพราะมันขึ้นลามไปทางนั้น เนี่ยอันนี้ เนี่ยโพรงปลวกครับผมข้างล่าง อาจจะมีเห็ดที่ยังไม่โผล่ก็มี โพรงปลวก ใช่ไหมใช่โพรงไหม
ลองดูที่ว่าข้างในมีอะไร รูมด
รูมดเหรอ
มดอาศัยแล้ว
อ๋อรูมดโอ้ โอ้โหเนี่ย เท้าไปเนี่ยยุบหวบหวบหวบเลย ดอก นี่ดอกนี่โอ้นี่โอ้โหนี่เป็นแผงเลย นี่ เป็นแผงเลยตรงนี้ เอาก่อน โยนจิ้มไป
อะไรเนี่ยนี่คืออะไร
นี่ดอกเห็ดโอ้โหเห็ด ไปมันขึ้นมาแล้ว
เห็ดนางฟ้าหรือเปล่า
นี่นะตรงนู้นอีกหลุมหนึ่งอะดินแตกงัดอยู่นะ ไม่รู้ใช่เปล่ายังไม่เห็นการเห็ดก็เห็นดินแตก น่าจะใช่ ทำเล่นไปสามกีตาร์นี่เกือบโลงกันนะ <laughs> ดอกมันใหญ่อะนะ
ตรงนี้ไม่ใช่ซากแล้ว
ตรงนี้น่าจะลง นี่ดอก
เดี๋ยวจะเข้ามาดูโอ้โหไอ้ห่าเอ้ย
ตัวเองขุดสภาพนั้นยังจะมาโวยคนอื่นอีกเหรอ
เมื่อก่อนดอกสวยๆโคตรงามเลย
มันก็ตัดเกินพอ
มันชอนไปนู่น
นั่นเหรอ
อุ้ยอันนี้หักชัวร์
หักเลย มันลากมาเก็บ เห็นไหมดูสภาพผมโอ้ยพ่อตีนเหยียบเห็ด นะ อย่าลงนะเดี๋ยวเละนะเห็ดที่จิ้มแล้วอะเห็นไหม
อ๋อเหรอ
ดูสภาพที่ผมจิ้มเห็นไหมจิ้มไม่เละขนาดนี้ ยิ่งถ้าผมจิ้มนะผมจิ้มปุ๊บผมงัดเห็ดปุ๊บผมตบลงเลย เดี๋ยวช่วยพ่อไล่จิ้มครับ นี่ครับสรุปผลงานผม ช่างทั้งดิน4 โล แต่ถ้าเขาขายเขาก็ขายกันเนี่ยครับแต่สำหรับบ้านผมไม่ใช่ครับแม่ผมขายเกลี้ยง มีมาได้ช่วงหลังๆนะครับดอกดีๆก้านขาวๆช่วงแรกๆนี่คือ ไหนวะนี่ดอก อย่าดราม่ากันนะเพราะว่า ถึงผมไม่ขุดคนอื่นเขาก็ขุด สู้เราขุดเองดีกว่าครับผมขุดเองนี่ปวกไม่เสีย <laughs> คนอื่นขุดนี่โหแบบเมื่อกี้นะครับปวกเสียหมดเลย พวกนี้ถ้าเมื่อวานไม่ขุดนะไว้งี้นะโอ้ไม่ได้กิน <laughs> โดนพวกขุดหมด <laughs> อ่ะนี่ครับ ขอได้ผมเช้านี้ วันนี้วันที่16เอ้ยไม่ใช่16 20วันนี้20พฤศจิกายนครับผมเห็ดชุดใหญ่ ชุดนี้ มันแต่หนาวแล้วด้วยเห็ดชุดหนาวครับผมบ่อน้ำทิพย์นี่ระเบิดชุดนี้นะครับชุดหนาวนะครับ อ่ะถ้าชอบลืมกดไลค์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ